สวัสดีค่ะ วันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับมิ้วในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้มิ้วพาท่านผู้ชมค่ะ มาชมโครงการในโซนปทุมธานีกันบ้างนะคะ กับโครงการที่มีชื่อว่าภัสสร สอง ค่ะ ในโครงการนะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าออกโครงการด้วยระบบคีย์การ์ดนะคะ แล้วก็รอบๆโครงการก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวก แล้วก็ใกล้กับสถานที่สำคัญสำคัญหลายแห่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้านะคะ อย่างเช่นฟิวเจอร์พาร์ค บิ๊กซี โลตัสค่ะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลเปาโลนะคะ รังสิตค่ะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนนะคะ อนุบาลโชคชัยรังสิตค่ะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับสวนสนุกดรีมเวิลด์อีกด้วยนะคะ โครงการนี้เป็นโครงการที่ร่มรื่นน่าอยู่ค่ะ ถนนหลักของโครงการนะคะ ก็สามารถสัญจรได้สะดวกค่ะ เพราะว่ามีถึง สี่ เลนด้วยกันนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ค่ะ แล้วก็มีการต่อเติมเต็มพื้นที่เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ตามมิวเข้าไปชมในตัวบ้านกันดีกว่าค่ะ บ้านหลังนี้เลขที่ สามสี่ทับแปดหก ค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมดถึง แปดสิบเก้า ตารางวา บ้านหลังใหญ่มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และสามารถจอดรถได้ถึง สี่ คันค่ะ เข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน จะพบกับห้องรับแขกขนาดใหญ่ค่ะ มีมุมที่ท่านสามารถวางชั้นวางของต่างๆ ตู้โชว์ และสามารถวางชั้นวางทีวีได้ และก็มีมุมที่สามารถวางโซฟาโซฟาเบดขนาดใหญ่นะคะ ได้สบายๆบริเวณกลางห้องรับแขกค่ะเดินเข้ามานะคะ ลึกบริเวณด้านในของตัวบ้านค่ะ จะมีพื้นที่อีกโซนหนึ่งที่ท่านสามารถจะวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ แปด ที่นั่งได้สบายๆ หรือว่าจะทำเป็นมุมพิเศษนะคะ ตามไลฟ์สไตล์ของท่านก็ได้ค่ะ ถัดจากห้องรับแขกนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเดินเข้ามาจากประตูทางเข้าจากลานจอดรถนะคะ จะพบกับห้องครัวขนาดใหญ่ค่ะ ส่วนนี้เรามีการ built-in ให้บางส่วนแล้วนะคะ ทั้งส่วน top ค่ะ ซิงค์ล้างจานนะคะ มีตู้สำหรับจัดเก็บจานชามและเก็บของต่างๆค่ะ หรือถ้าเกิดท่านไหนนะคะ ที่อยากได้เป็นครัวไทย สามารถเดินต่อค่ะ จากห้องครัวตรงนี้นะคะ ออกมาค่ะ ก็จะมีพื้นที่อีกหนึ่งโซน ซึ่งโซนนี้นะคะ ท่านสามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้ วางเครื่องซักผ้าได้ และสามารถเดินออกไปที่บริเวณพื้นที่ด้านหลังบ้านค่ะ ซึ่งสามารถต่อเติมเป็นครัวไทยได้ค่ะ ที่ชั้นหนึ่งจะมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ และบริเวณใต้บันไดของชั้นหนึ่งนะคะ ก็ยังมีห้องเก็บของด้วยค่ะ เดี๋ยวตามมิวขึ้นไปชมห้องนอนที่ชั้นสองกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ห้องนอนแรกที่มิวพามาชมค่ะ จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน เป็นห้อง master bedroom ขนาดใหญ่เลยค่ะ ที่มีพื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะ ท่านสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้สบายๆค่ะ แล้วก็ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะมากๆ ที่ท่านสามารถจะทำเป็น walk-in closet ก็ได้ ทำมุมสำหรับแต่งหน้านะคะก็ได้ค่ะ หรือว่าจะทำเป็นชั้นวางของต่างๆ ตู้โชว์ต่างๆ ทำเป็นมุมทำงานในห้องนอนได้สบายๆเลยค่ะ ในห้อง Master Bedroom จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ และภายในห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์ครบครัน มีการแยกโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งไว้ สามารถใช้งานได้สะดวกเหมือนกันค่ะ ห้องนอนที่สองค่ะ จะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ห้องนี้ท่านสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้ มีมุมสำหรับวางตู้เสื้อผ้า วางโต๊ะทำงาน แล้วก็วางโต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะ นอกจากนี้ผนังทั้งสองด้านนะคะ ยังมีหน้าต่างทั้งสองด้านเลยค่ะ สามารถเปิดระบายอากาศรับลม แล้วก็รับแสงแดดจากธรรมชาติได้ตลอดทั้งวันค่ะ ห้องนอนที่สามค่ะ ห้องนอนสุดท้ายจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ห้องนอนนี้ก็มีขนาดใหญ่ไม่แพ้กันเลยค่ะ สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้สบายๆ แล้วก็เหลือพื้นที่สำหรับวางตู้เสื้อผ้า วางโต๊ะเครื่องแป้งได้ค่ะ และห้องนี้ยังมีหน้าต่างถึงสองด้านค่ะ ที่สามารถเปิดรับลม รับแสงแดดจากธรรมชาติได้เช่นกันค่ะ ที่ชั้นสองค่ะ ยังมีพื้นที่บริเวณด้านหน้าห้องนอนนะคะ เป็นโถงใหญ่ๆเหมือนกันค่ะ สามารถวางตู้โชว์ ชั้นวางของต่างๆได้ และก็มีอีกมุมค่ะ ที่ท่านสามารถทำเป็นมุมนั่งเล่นก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นห้องพระก็ได้ค่ะ และที่ชั้นสองยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำค่ะ ที่เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกัน ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ มีการแยกโซนแห้ง และก็โซนเปียกสำหรับอาบน้ำใช้งานได้สะดวกค่ะ บ้านหลังนี้นอกจากจะมีพื้นที่ที่กว้างมากๆแล้วนะคะ ก็ยังมีการต่อเติมทั้งบริเวณด้านข้างของตัวบ้านค่ะ แล้วก็มีการปูกระเบื้องนะคะ มีการมุงหลังคา คือใช้พื้นที่ได้คุ้มค่ามากๆค่ะ อย่างที่มิ้วบอกว่าท่านไหนที่อยากได้ครัวขนาดใหญ่นะคะ หรือว่าจะเปิดร้านอาหารในบ้านนะคะ ด้านหลังของตัวบ้านนี้ค่ะ สามารถใช้เป็นครัวไทยขนาดใหญ่ได้ ท่านสามารถต่อเติมพื้นที่ตามไลฟ์สไตล์ของท่านได้เลยค่ะ และบริเวณด้านข้างของตัวบ้านค่ะ มีการต่อเติมเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ ท่านสามารถใช้ห้องห้องนี้ค่ะ ทำเป็นโฮมออฟฟิศก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดเป็นร้านอาหารก็ได้ค่ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้ติดอยู่กับถนนเมนหลักของโครงการ สามารถเดินทางได้สะดวกค่ะ และบริเวณด้านหลังของห้องนี้นะคะ ก็ยังมีห้องน้ำอีกสองห้องด้วยกันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านภัสสร สอง เริ่มต้นที่หน้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ขับไปบนถนนรังสิตนครนายก ห้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย เข้าถนนโยธาธิการคูคตคลองหลวง ขับต่อไปอีก สี่ กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านหลังใหญ่ๆนะคะ ที่มีพื้นที่เยอะๆ และสามารถทำธุรกิจภายในบ้านได้ ไม่ควรพลาดบ้านหลังนี้จริงๆค่ะ เดินทางก็สะดวกสบายนะคะ พื้นที่ก็กว้างขวาง สิ่งแวดล้อม สิ่งอำนวยความสะดวกก็มากมาย สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมค่ะ เพื่อเข้ามาดูสถานที่จริงกับทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราก่อนได้เลยนะคะ จะได้ง่ายต่อการตัดสินใจค่ะ และสำหรับนะคะช่องทางการติดต่อก็สามารถติดต่อได้ทั้งช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management หรือจะเป็น YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ก็ได้นะคะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขาย พร้อมให้คำปรึกษาที่สำคัญค่ะ ยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และนอกจากบ้านหลังนี้แล้วนะคะ เราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการรอทุกๆท่านอยู่ค่ะ ว่าแต่ อี พี หน้ามิวจะพาทุกท่านไปชมโครงการไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ